เลขาธิการกกต.ตอบแล้ว หลังหลายคนถามกกต.มีไว้ทำไม สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.จัดอภิปรายหัวข้อกกต.มีไว้ทำไม มีนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นผู้อภิปราย ดำเนินอภิปรายโดยนายบักบั่น บุญเลิศ พิธีกรรายการเนชั่นอินไซต์ นายแสวงกล่าวว่าคำถามว่ากกต.มีไว้ทำไม ไม่น่าต้องการคำตอบ น่าจะเกิดจากความรู้สึกผิดหวังและไม่ชอบบทบาทกกต.ซึ่งกกต.ไม่ค่อยมีเวทีอภิปราย กกต.มีหน้าที่ทำงานการเมืองให้ดี ทำการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรม ให้ความรู้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพัฒนาการเมือง ซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็พอใจระดับหนึ่ง เพราะมีปัญหาพอสมควร เลือกตั้งเป็นเพียงวิธีการ แต่เป้าหมายคือการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือที่ดีในการทำให้การเมืองพัฒนา หลักการสำคัญที่เน้นย้ำคือความโปร่งใส โดยมีวิธีการตรวจสอบคือ 1. เห็นกับตา 2. ระบบตรวจสอบ 3. ประสิทธิภาพและการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ส่วนกรณีที่กระทบกับความรู้สึกของประชาชน โดยเฉพาะคดีที่มีการวินิจฉัย เช่น การส่งคุณสมบัติต้องห้ามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ข้อร้องเรียนเรื่องการยุบพรรค ซึ่งกกต.ก็ยกคำร้องไปแล้ว 111 เรื่อง ยืนยันว่าเราปฏิบัติตามกฎหมาย กกต.จะไม่ทำหน้าที่เกินกฎหมาย เพราะอาจมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ การเลือกตั้งปี 2566 มีข่าวปลอมเยอะมาก และมีบางส่วนที่ไม่พอใจใช้โซเชียลมีเดียมาด่า เรายอมรับสภาพนี้ได้ สำหรับความผิดพลาดของกกต.ขอย้ำว่าเรารักษาสิทธิของประชาชน ทุกคะแนนเสียงไปจนถึงการทำงานกับอาสาสมัครชาวบ้านเป็นล้าน อาจมีข้อผิดพลาดได้บ้าง